ครับ ไวตามิลพี่น้อง ไวตามิลเมืองซาอุ คนหลังเขาบ่เคยเข้าเมืองพี่น้องเอ้ยโดนเตะเข้าเมืองแต่หนึ่ง เปิดหูเปิดตาพี่น้อง ครับผม วันนี้มาตลาดอัลบาลัดนะครับมาหาซื้อของไปกิน มากับผู้บ่าวหนองบัว เบิกผู้บ่าวหนองบัวซื้อของพี่น้อง
โอเคสองร้อย
ได้ยังไปกินนะได้ยังไปกินนะ ฮะ
โอ้ได้ได้ผัก
อืม
ได้บักเกียได้มาม่าได้ปลากระป๋อง
เออคุณ คุณ คุณหมอครับมื้อนี้คุณหมอบุ้ยพุ่นนะ
ได้ขนม
<laughs> นี่ครับ
หิวเขา
แต่มีว่าจะมีพ่อบ่อยู่นี่นะ
มีมีมีไอ้ที่มีไทยแลนด์
มาจากพันน่ะ
ไม่ครับเป็นเงินไทยนี่ ประมาณนั้นพันแปด
อ๋อ
นี่ละได้ซ้ำหิวนี่ละได้เข้าถุงนึง
คนหลังเขาบ่เคยเข้าเมืองพี่น้องมาเที่ยหนึงก็เลยหิวเต็มมือเลย <laughs> นี่ครับผม มากับหมู่ฟิลิปปินส์สองคนนะครับ เอ่อโรเจอร์กับเอ่อ Mister พอลนะครับผมเป็นร้านฟิลิปปินส์นะครับผม นี่มีแต่ผู้สาวฟิลิปปินส์นะครับ
Oh, I will I will pay after I put there.
After yeah me also
Close already. Close.
Close one o'clock open again.
Uh, I
Wait, wait, wait.
Uh, I will I know.
อยู่นี่ครับอาจ อาจเป็นเปิดนะครับผมใส่เกงขาสั้นมาได้นะครับ ครับ สาวฟิลิปปินส์หลายหลายพี่น้อง คนหลังเขาบ่เคยเข้าเมือง <laughs> อ่าเดี๋ยวตอนนี้เขาปิดนะครับปิดละหมาดเดี๋ยวเอ่อบ่ายโมงเขาจะเปิดอีกทีหนึ่งซื้อของมาท่านพ่อนะครับผม